นี่ครับเพื่อนๆฮะเครนมาถึงเรียบร้อยถึงหน้างานเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปชมการ ยกครับ ก็ไม้เกลื่อนทุ่งเกลื่อน ป่าไปหมดนะฮะเนี่ยแปดต้นครับ ก็เครนเข้ามาถึงป่าไม้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมวิธียกครับ เครนมืออาชีพนะฮะ ก็ทำทาง ไว้ให้อย่างดีฮะเพื่อเข้ามาเอาไม้ ก็พร้อมยกกันนะฮะเป็นเที่ยวที่สองครับเที่ยวนี้ ก็ใช้ทีมงานเครนมืออาชีพ มายกให้ฮะวันนี้ตัดยาว สี่เมตรกับหกเมตรนะครับ สี่เมตรห้าเมตรหกเมตรสามเมตรครับ ก็มาชมกันครับ ไปแล้วฮะ เป็นทีมงานมืออาชีพนะฮะเครนชุดนี้ก็รับจ้างทั่วราชอาณาจักรครับ ก็ใช้งานกันเป็นประจำ ก็ขึ้นไปแล้วนะสองขอนครับ ก็ไม้ท่อนนี้เป็นไม้ยาว สี่เมตรนะฮะสี่เมตร ก็เรามาลุ้นท่อนนี้ฮะกำลังวินเข้ามา ใกล้ๆรถฮะก็มีวินในตัวนะครับเครนเป็นเครนพับครับ ใช้วินในตัวเลย ก็พร้อมหิ้วฮะท่อนนี้ท่อนเป็นท่อนโคนฮะ รอบต้นก็ประมาณสองเมตรหกสิบ สี่เมตรนะครับ ต้นที่ห้าต้นที่ห้า ก็มาเอาจากทางในออกนอกครับ เป็นไม้ทั้งหมด แปดต้น แปดต้นได้ห้าสิบกว่าท่อนนะ ก็ตัดเป็นไม้ยาวฮะสี่เมตรห้าเมตรแล้วก็หกเมตรครับ ก็ทำงานเป็นมืออาชีพจริงๆฮะเครนคันนี้นะครับ ก็ใช้งานมา ยาวนานนะฮะ ก็จะเหลือ ทางนี้แล้วก็ที่หมอยืนอยู่นะครับ ก็มาลุ้นท่อนนี้กันต่อนะฮะ เป็นท่อนใหญ่อีกหนึ่งท่อน ใหญ่กว่าเมื่อสักครู่นะฮะ ก็เป็นวินในตัวนะฮะใหญ่แค่ไหนก็ไปได้นะครับ ท่อนนี้น่าจะไปเกณฑ์สองตันนะฮะ เป็นไม้ใหญ่นะครับ ก็ใหญ่กว่าท่อนเมื่อสักครู่ฮะ
ไม้จะโตเอายากป่ะ
ไม่ยาก
ง่ายไหม ว่าเขาต้องแลกกันมาวันนี้ก่อนแล้วฝนตกเข้าไม่ได้นะ
ไปแล้วครับ ท่อนใหญ่นะท่อนนี้น่าจะสองตันกว่านะครับ ก็ความยาวสี่เมตรนะฮะสี่เมตร รอบต้นก็ประมาณสองเมตรแปดสิบ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งท่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูท่อนต่อไป มาลุ้นท่อนต่อไปครับมีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นนะฮะ ก็อย่าลืมฝากช่องด้วยนะฮะ มืออาชีพจริงๆฮะ หมอวีหากินอยู่กับธรรมชาตินะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากแชร์ฝากไลค์ฝากสับตะไคร้ให้หน่อยนะฮะ อย่าลืมกดถูกใจกันนะครับ ก็ท่อนนี้เป็นท่อนที่ห้า ท่อนที่ห้าคาดว่าจะเต็มรถหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
เอาบนจับตรงนี้หน่อยลูก พอ
คิดว่าน่าจะพอนะฮะห้าท่อน ไปแล้วครับ มีแต่ไม้สวยๆงามๆทั้งนั้นฮะ วันนี้มาไกลฮะถึง พรหมพิรามนะฮะ ก็เป็นไม้ที่มีเอกสารสิทธิ์ ทำถูกต้องทุกประการเลยนะครับ ก็ตอนที่ห้าฮะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านฮะ วันนี้ทำงานกันแต่เช้าครับก็มานอนค้างแรมกันที่ป่านะฮะก็ไม้เต็มรถแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานฮะโค่นไปได้แปดต้นนะฮะนี่ครับ ก็รถเครนนัดมาแล้วนะฮะ ก็จะมายก วันนี้ก็มีไม้สองเทรลเลอร์ฮะแปดต้นนะครับ โค่นไว้เมื่อวานนี้มีแต่ต้นสูงๆยาวๆทั้งนั้นครับ เดี๋ยวสักครู่รถเครนก็คงจะเข้ามาถึงฮะ มีแต่ไม้ท่อนใหญ่ๆฮะเห็นไหมครับ แต่ละต้นนี่ยาวมากฮะยาวมาก ก็ส่วนวันนี้ลูกน้องขึ้นไม้เต็มครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งกันก่อนเลยนะฮะ ไปกันครับ